ชุดวิทยุ PRC เก้าสามศูนย์ ประกอบด้วย หนึ่ง เครื่องรับส่ง อาร์ ที เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ฝาครอบแบตเตอรี่ ปากพูดหูฟัง เอช สองห้าศูนย์ ทับ ยู แบตเตอรี่ บี เอ เจ็ดสามศูนย์ เป้สะพายหลัง เอส ที เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ข้อต่อเสาอากาศ เอ บี สองแปดแปด ข้อต่อเสาอากาศอ่อน เสาอากาศแบบใบข้าว เอ ที เก้าแปดแปด ข้อต่อเสาอากาศแข็ง เสาอากาศแบบเจ็ดท่อน เอ ที สองเจ็ดหนึ่ง ทับ พี อาร์ ซี ครับ